ศิลปะเรอเนซองส์ จัดทำโดย นางสาวกัลยรัตน์ จันทวี เลขที่ ยี่สิบห้า มหกทับห้า เสนอคุณครูพรฤดี มีชัย สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา หรือสมัยเรอเนซองส์ เป็นช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในทวีปยุโรป ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมยุคใหม่ สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา เป็นการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมที่กินเวลาตั้งแต่ราวคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ความเป็นมา ความเป็นมาของศิลปะเรอเนซองส์ หนึ่ง การฟื้นฟูวัฒนธรรมคลาสสิก ศิลปะยุคเรอเนซองส์ได้รับอิทธิพลจากการศึกษาภาพลักษณ์และวรรณกรรมของอารยธรรมกรีกและโรมันโบราณ การศึกษาศิลปะและปรัชญาของยุคคลาสสิกช่วยให้ศิลปินเริ่มมองมนุษย์และโลกในมุมมองใหม่ที่เน้นความสมจริงและศักยภาพของมนุษย์ สอง มนุษยนิยม แนวคิดมนุษย์ที่เน้นการศึกษาและยกย่องคุณค่าของมนุษย์ในที่เกิดขึ้นในช่วง ซึ่งศิลปินเริ่มสร้างงานที่สะท้อนถึงความงามและความสมบูรณ์แบบของมนุษย์ โดยมีการวาดภาพบุคคลและการสำรวจธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง จิตรกรรม จิตรกรรมในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ส่วนใหญ่ได้รับการจ้างจากสถาบันศาสนาของนิกายโรมันคาทอลิก เนื้อหามักเกี่ยวกับเรื่องราวทางศาสนา เช่น ชีวิตของพระเยซู ชีวิตของพระแม่มารีย์ หรือชีวิตของนักบุญ เช่น ฟรานซิสแห่งอาสซิซี รวมถึงอุปมานิทานเกี่ยวกับการรอดจากบาป และบทบาทของสถาบันศาสนาในการช่วยเหลือ งานที่สร้างประกอบด้วยฝาผนังขนาดใหญ่จากแท่นบูชาที่เขียนสีฝุ่นและน้ำมันบนผ้าใบ รวมถึงภาพขนาดเล็กสำหรับสักการะส่วนบุคคล ภาพที่หนึ่ง คือ เป็นผลงานศิลปะยุคเรอเนซองส์ที่มีลักษณะการใช้สีและองค์ประกอบที่สื่อถึงเรื่องราวในตำนานกรีกหรือโรมัน ซึ่งพบบ่อยในงานศิลปะยุคนี้ ภาพที่สอง คือ ผลงานของศิลปะยุคเรอเนซองส์ เป็นการแสดงภาพที่มีความสวยงามเชิงสัญลักษณ์และตำนานเทพเจ้ากรีกโรมัน โดยสื่อถึงความรัก ความงาม และชัยชนะของวีนัส ภาพที่สาม คือ โรงเรียนแห่งเอเธนส์ ผลงานศิลปะที่มีชื่อเสียงของราฟาเอล ซึ่งเป็นจิตรกรคนสำคัญในยุคเรอเนซองส์ตอนสูง ประติมากรรม ประติมากรรมมีลักษณะคล้ายกันกับงานจิตรกรรม คือการให้รายละเอียดตามสัดส่วนต่างๆ อย่างเหมือนจริง มีการจัดวางสัดส่วนต่างๆ อย่างซับซ้อน มีการนำหินสีต่างๆ มาใช้ผสมผสานกับโลหะสัมฤทธิ์เพื่อให้เกิดสีฉูดฉาด ประติมากรชั้นนำจะไม่ใช้วัสดุที่มีสี แต่จะใช้กรอบและฉากหลังหลายสีเพื่อให้เกิดความเร้าเร้าอารมณ์ ส่วนตัวงานจะเป็นการลอกเลียนแบบให้คล้ายธรรมชาติเท่านั้น ภาพที่หนึ่ง คือ ดาวิด ผลงานประติมากรรมชิ้นเอกของมิเกลันเจโล ซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินที่สำคัญของยุคเรอเนซองส์ ภาพที่สอง คือ รูปปั้นเทพเจ้าต่างๆ ในสมัยกรีก ส่วนมากเป็นเรื่องศาสนา ซึ่งสร้างถวายเทพเจ้าต่างๆ วัสดุที่นิยมใช้สร้างงานได้แก่ ทองแดง และดินเผา สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมในยุคเรอเนซองส์จะเน้นความมีสมมาตร ความได้สัดส่วน การใช้รูปทรงเรขาคณิต และลักษณะที่ปรากฏในสถาปัตยกรรมคลาสสิก เช่น สถาปัตยกรรมโรมัน การวางโครงโครงสร้างที่จะเป็นไปอย่างมีแบบแผน ไม่ว่าจะเป็นเสาหรือคานรับเสา การใช้ซุ้มโครงครึ่งวงกลม การใช้โดมมุก ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้เข้ามาแทนที่จะเป็นแบบตรงกันข้ามกับรูปทรงที่ซับซ้อนและไม่เป็นระเบียบที่เป็นที่นิยมของสิ่งก่อสร้างแบบกอธิก ภาพที่หนึ่งคือ มหาวิหารฟลอเรนซ์ หรือที่เรียกว่า มหาวิหารซานตามาเรียเดลฟิโอเร ตั้งอยู่ในเมืองฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี เป็นสัญลักษณ์สำคัญของสถาปัตยกรรมในยุคเรอเนซองส์ ภาพที่สองคือ มหาวิหารฟลอเรนซ์ หรือมหาวิหารซานตาเรียเดลฟิโอเร เช่นเดียวกับภาพก่อนหน้า โดดเด่นด้วยโดมที่ออกแบบ ซึ่งถือเป็นผลงานชิ้นเอกของสถาปัตยกรรมยุคเรอเนซองส์ อิทธิพลและความเชื่อ ศิลปะยุคเรอเนซองส์ได้รับอิทธิพลจากความเชื่อในมนุษย์ ที่เน้นการยกย่องคุณค่าและศักยภาพของมนุษย์ การผสมผสานระหว่างศิลปะและศาสนาในการศึกษาธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างความสมจริงในงานศิลปะ และการฟื้นฟูแนวคิดสัญลักษณ์จากอารยธรรมกรีกโรมัน ซึ่งส่งผลให้เกิดงานศิลปะที่มีความหลากหลายและลึกซึ้ง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ